ปปงนะคะแถลงยึดทรัพย์ผู้ก่อการร้าย 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และเครือข่ายมูลค่านับร้อยล้านบาทค่ะ พร้อมประสานประเทศตะวันออกกลางตรวจสอบที่มาแหล่งเงินทุนสนับสนุนด้วยค่ะ พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงแถลงข่าวการเร่งรัดนำมาตรการตามกฎหมายฟอกเงินมาดำเนินการกับทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการก่อการร้ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีทั้งสิ้น 4 คดีเป็นเม็ดเงินมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทโดยไม่รวมทรัพย์สินที่อยู่ระหว่างการประเมินราคาซึ่งมีอยู่จำนวนมาก โดยคณะกรรมการธุรกรรมมีมติในที่ประชุมให้อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของนายอุเซงปุโรงกับพวกอีก 7 คนหรือโรงเรียนอิสลามบุรพาไว้ชั่วคราวเพราะมีความผิดมูลฐานเกี่ยวกับการก่อการร้าย โดยทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแต่ในส่วนของโรงเรียนอิสลามบุรพาขณะนี้ได้มีการเปิดสอนตามปกติ และการเข้าอายัดที่ดินของโรงเรียนไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเรียนของนักเรียนแต่อย่างใดปปงยังตรวจพบนะคะว่าเส้นทางของเม็ดเงินได้รับการสนับสนุนมาจากตะวันออกกลางรวมถึงคนในประเทศแต่ก็ไม่สามารถระบุได้เนื่องจากชื่อผู้บริจาคเป็นภาษายาวีเป็นส่วนใหญ่ ขณะนี้จึงได้ประสานงานกับปปงของตะวันออกกลางเพื่อหาแหล่งที่มาของเม็ดเงินที่ใช้ในการสนับสนุนการก่อการร้ายใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และเงินที่บริจาคมาสนับสนุนการศึกษาว่าโรงเรียนที่ได้รับนำเงินไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์หรือไม่ ซึ่งขณะนี้ทางปปงกำลังเข้าตรวจสอบโรงเรียน 2-3 แห่งคาดว่าจะสามารถแจ้งข้อมูลให้ประชาชนทราบได้ในการแถลงข่าวครั้งหน้า